เปิดร้านเนี่ยคือเอาง่ายๆว่ามีตังค์อย่างเดียวอะไม่จบ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
คุณอาจจะโดนหลอกก็ได้ เพราะว่ากติกาที่ตามมาอีกเป็นหลาย ๆ ข้อเนี่ย
โอ้
มันค่อนข้างซับซ้อน คุณปาร์คนี่เหนื่อยเลย
ปาดเหงื่อบอกเลย
<laughs> ผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณทำสาขาแรก complete สาขา2 complete อ่ะ อีกต่อไปมันคือการ copy paste เว้ย
ใช่
จริง ๆ คือ copy paste ในสิ่งที่มันดีๆอ่ะ ถูกป่ะ
เราจะเจอข้อด้อยก่อนเราจะอันนี้ด้อยเราจะหาทางที่มันดีขึ้น อย่างสาขานี้จะเป็นสาขาแรกที่เราจะใช้คอนโดเสิร์ฟอาหารด้วย
เอ้ยจริงป่ะ
ใช่
อ่ะนวัตกรรมใหม่เห็นไหมสวัสดีครับ อยู่กับรายการพากันรวย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
รายการใหม่ของผมเองครับ
อ๋อเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> ผมเอาชื่อรายการก็คือเป็นชื่อบริษัทพากันรวยนะครับ เป็นชื่อบริษัทที่เป็นเจ้าของร้านเปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 นี่เลย เย้
โลโก้หมูเลย
อุดอุดสาขา 3 แล้ว อยู่ที่ไหนครับคุณปาร์ค
อยู่ใกล้เส้นราชพฤกษ์สาทรอยู่ที่โครงการเมโทรกัลปพฤกษ์
เมโทรขออนุญาตนะครับแดดส่องหน้า <laughs> ต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้ต้องแนะนำตัวก่อนว่าคุณคือใคร
ผมเป็นมัสคอตของร้านเปียงยางครับ
<laughs> นะฮะต้องบอกว่าล่าสุดฮาโลวีนพี่ปาร์คเพิ่งมาไล่ผีเองนะฮะเป็นอาจารย์
อาจารย์ปาร์ค
ปาร์คมาไล่ผี คือไม่ได้มาไล่ผีมาเรียกผีเข้าร้าน
ใช่
ตอนนั้นเรามีกิจกรรมเนาะใครแต่งหน้าผี
รับส่วนลด 50%
รับส่วนลดเลยเรียกมาเลย 50% ไม่ต้องมีคนละครึ่งก็ได้
ใช่
วันนี้เราจะไปดูร้านสาขา 3 ของเราอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ด้านบนชั้น2
ไหนเอ่ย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 ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นั่นเลยครับ นู่นเลยมองไปทางนู้นเห็นเลยนั่นน่ะข้างบนน่ะ เห็นไหม
ข้างบนแบ็คไวลูเหรอ
ใช่
โอเค
แล้วต้องบอกด้วยสบายใจได้เพราะว่าลูกค้าเราขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ขึ้นลิฟต์ก็ได้
เฮ้ยแสดงว่าวีลแชร์ก็สามารถมารับประทานได้
คอนเซปต์เราเลยคือเราใส่ใจลูกค้าจริงๆเรื่องนี้ตั้งแต่คิดนะ
ใช่ตั้งแต่สาขาแรกแล้ว
ใช่ครับ
คือถ้าที่ไหนให้เราเปิดชั้น 2 ไม่มีบันไดเลื่อนไม่มีวีลแชร์คือเราไม่เอา
ใช่ ซึ่งเราเคยไปดูที่อื่นๆมาแบบทำเลดีเลยนะแต่มันไม่มีอ่ะแล้วเราก็คิดว่าลูกค้าจะต้องเดินเท้าขึ้นไปชั้น2อ่ะ ก็เลยไม่เอาก็ต้องตัดใจจริงๆ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับชั้น 2 ตอนนี้นะครับก็อยู่บนชั้น 2 แล้ว เรา ทำการเขาเรียกว่าอะไรทำการรับมอบพื้นที่แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะส่งมอบให้กับเรา ก็ต้องมีเรื่องของการรื้อถอนก่อน
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับ ในการรื้อถอนพวกนี้เนี่ย เราก็รับทำนะ ก็คือส.แสงทองการช่างนี่แหละ คือเอาง่ายๆเลยว่าถ้าแบบมันมีสิ่งปลูกสร้างอยู่เดิมทีนะถ้าเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราต้องรื้อกลับคืนสู่สภาพเดิมให้กับทางโครงการ
ถูกต้องครับ
จากนั้นเราก็ค่อยมาวางระบบต่างๆ แล้วก็ค่อยก่อสร้างกัน เอาว่าเอาเงิน 10 ล้านมาวางตึ้มคุณทำไม่ได้นะ คุณต้องรู้ขั้นตอนเหล่านี้ วันนี้จะมาเล่าขั้นตอนคร่าวๆให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ในการที่จะเปิดร้านเนี่ย คือเอาง่ายๆว่ามีตังค์อย่างเดียวอะไม่จบ
ไม่ไม่จบไม่จบไม่จบ
คุณอาจจะโดนหลอกก็ได้ เพราะว่ากติกาที่ตามมาอีกเป็นหลาย ๆ ข้อเนี่ย
โอ้โห
มันค่อนข้างซับซ้อน คุณปาร์คนี่เหนื่อยเลย
ปาดเหงื่อบอกเลย
<laughs> แล้วต้องบอกว่าที่ปาดเหงื่อเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ แต่เราจะเลือกช่องทางหรือเลือกเวที่มันเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด โดยที่เราอ่ะก็ใช้งบประมาณที่เรามีอย่างจำกัดนี่แหละ เอามาเปิดสาขา 3 คือไม่ได้มีเงินถุงเงินถังกับคุณปาร์คเดี๋ยวคุณปาร์คพาไปดูหน้าร้านหน่อย จากที่เราทำการรับมอบมาแล้วเนี่ย เราทำอะไรไปแล้วบ้าง และมีกติกายังไงบ้าง พออธิบายได้ไหม
ตามมาเลยครับ ได้มาดิ
มาเลยมาเลย เมื่อเดินเข้ามานะครับ มุมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นมุมโค้งเลย มุมนี้แอบบอกนิดนึงว่าเป็นไฮไลท์ ผมอะคิดเอาไว้เลย คือเราจะทำให้กับคนที่มาคนเดียว คนโสดมาคนเดียว หรือจะไม่โสดมาคนเดียวก็ได้ มานั่งบาร์ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบาร์ปิ้งย่างที่สามารถมาคนเดียว นั่งกินเดี่ยวก็ได้ กินคู่ก็ได้นะ
ใช่
เรียงไปเลย มีฮูดดูดควันด้วย
ใช่ คอนเซปต์เดิม
ครับ
ยังไงก็ต้องมีดูดควัน
ใช่ เพื่อที่จะไม่ให้เหม็นกลิ่นเนาะหัวไม่เหม็นเอาง่ายๆเลย
ใช่ใช่
มากินร้านเราจะขอถุงครอบอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะ
เป็นบาร์เดี่ยวแรก เป็นสาขาแรกที่มีบาร์เดี่ยวแล้วกัน
ใช่ เพราะว่าเราเห็นว่าคนเดี๋ยวนี้มากินคนเดียวเยอะมาก
เยอะครับลูกค้าก็ถามมาเยอะเหมือนกัน
โอเคมาดูข้างในกัน
ตามมา
เดินเข้ามาแล้วคุณปาร์คโอ้โห ตอนนี้เราทำการ clearing หมดแล้ว ก็คือเรารื้อถอนไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งในส่วนของการรื้อถอนพวกนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าทางโครงการเขาต้องมาตรวจด้วยนะ
ใช่ต้องมาตรวจครับ
มาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะครับ แต่คุณปาร์คต้องอธิบายแล้วแหละว่า ในส่วนของต่างๆเนี่ยมันมีกติกาอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังคร่าวๆสิครับ
กติกาแรกนะครับต้องบอกก่อนว่า แน่นอนแหละจะสร้างร้านต้องมีแบบ ทุกคนเข้าใจว่าตรงนู้นเป็นไม้ตรงนี้ใส่ไฟก็จบใช่ไหมมันไม่จบแค่นั้น เราออกแบบเสร็จเราต้องมีแบบระบบแยกต่างหาก
เอาคือง่ายๆที่คุณปาร์คถืออยู่นี่มันจบยังเนี่ยขอดูหน่อย
อันนี้คือเปิดไปด้วยกัน
ครับ
อันนี้เข้ามาในร้านเนาะ
อันนี้ตรงไหนนี่ตรงไหน
หน้าตรงนี้เลยเป็นเข้ามาแคชเชียร์เข้ามาจะเจออันนี้ก่อน
เป็นแคชเชียร์ อ๋อเป็นแคชเชียร์
นะครับ
โอเคอันนี้คือแบบ
พอเปิดไป
เปิดมาเปิดมา
อันนี้ภายในร้านการวางโต๊ะเห็นไหมมีท่อดูดควันเนาะมีระบบต่างๆมีไฟ มีระบบรักษาความปลอดภัยมีไฟ track light
โอ้ยสวยจังเลยร้านเสร็จ
เอานี่ไงโอ้โหเห็นเลยบาร์เดียว บาร์เดียวมาแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับรูปแบบเก้าอี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปปรับ
ก็ต้องแบบมีแบบอะอย่างนี้แหละทีนี้แบบที่เรากำลังเปิดอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ โอ้โห
เขาเรียกว่าเป็นภาพ perspective หรือภาษา interior เขาเรียกว่าภาพตีบนะภาพพวกนี้เนี่ยก็เป็นภาพจำลองคร่าวๆแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยแบบตรงนี้มันจะต้องมี dimension ด้วยคุณปาร์ค
ถูกต้อง
ก็คือจะต้องมีเรื่องของระยะกว้างคูณยาวนะครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่อะไรยังไงและต้องมีเรื่องของแบบระบบด้วยจะเป็นทั้งหมดระบบน้ำระบบไฟฟ้าระบบน้ำนี่ก็คือทั้งท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อน้ำดีนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ระบบแอร์ด้วยคุณผู้ชมระบบแอร์เนี่ยสำคัญมากๆตอนนี้เรากำลังชั่งใจกันอยู่ว่าเราจะเอาระบบ VRV หรือจะเอาเป็นระบบ air duct หรือจะเป็นแบบแอร์แขวนธรรมดาแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันแบบไหนประหยัดไฟกว่ากันคืนทุนกี่ปีเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วสมมุติว่า VRV เขาว่าประหยัดไฟกว่าคุณปาร์คผมไปศึกษามานะ แต่เขาบอกว่า VRV เนี่ยค่าติดตั้งเนี่ยแพงกว่า
อ่า
ดังนั้นก็ชั่งใจว่าเฮ้ยแพงกว่าจริงไหมตอนนี้กำลัง ให้เซลล์มาคุยซึ่งมีหลายแบรนด์เลยเสนอเรามานะครับจริงๆอ่ะแบรนด์สามารถเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ขอแค่ส่วนลดอ่ะเราไม่ได้ขอของฟรีหรอกนะครับเราอ่ะใช้อุปกรณ์หลายอย่างในการสร้างร้านที่นี่เนาะคือเอาง่ายๆเลยว่าเงิน10 ล้านบาทเนี่ยที่เราเอามาลงตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าบางสาขาเกินนะครับแต่บางสาขาเนี่ยมันอยู่ใน budget ได้ก็เพราะว่างานก่อสร้างของส.แสงทองเนี่ยเราใช้บริษัท แม่ของเราเนี่ยมาทำเองนะครับก็คือมาทำงานก่อสร้างเองอะไรเองซึ่งจะประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคุณปาร์ค
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าในการทำร้านแบบนี้คุณผู้ชมเมื่องานระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมตินะงานระบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ยังมีระบบไฟฟ้าอีกนะยังมีระบบ
ใช่
hood ดูดควันอีกนะยังมีระบบสปริงเกอร์อีกนะ
ใช่ ใช่
ต้องเขียนงานระบบให้เสร็จทั้งหมดก่อนซึ่งงานระบบพวกนี้ค่าเขียนนะคุณผู้ชมบอกให้เลยว่าหลักแสน
โอ้ แพงมาก
เขียนงานระบบคือต่อท่ออะไรพวกนี้คุณผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ย เวลาไปซื้อบ้านนะไม่เห็นต้องมีค่าแบบระบบเลยซึ่งมันไม่ได้เยอะแยะแต่พอเป็นร้านอาหารมันเยอะอ่ะมีงานระบบเสร็จมีอะไรอีกคุณปาร์ค
อ่า จะเข้ามาก่อสร้างได้ ต้องมีเงินประกันก่อสร้างด้วยนะครับ
นี่เขาเดินมาบอกผม พดเงินประกันที่เนี่ย300,000 บอกว่าเอ้ยปาร์คคุยใหม่เลยถ้า300,000นะ
โอ้
เดี๋ยวจะโทรไปสำนักงานใหญ่ว่า300,000เนี่ยเอาไปทำอะไร
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเช่ากับแบรนด์มหาชนของพวกนี้มันตรวจสอบได้เราก็เอาเหตุและผลมาคุยกันคือเงินประกันน่ะเวลาไปต่อเติมบ้านน่ะเต็มที่ก็
ถูกต้อง ถูกต้อง อืม
50,000 บางโครงการ10,000
เต็มที่
เดียวอะ
20,000แค่เนี้ย
แต่พื้นที่เนี่ยประมาณเกือบ400 ตารางเมตรเขาเก็บเงินประกัน 300,000 บาทอันนี้เรากำลังเจรจาต่อรองกันอยู่นะครับมีอะไรอีกคุณปั๊ก
ต้องทำประกันบุคคลที่สามอีก
ประกันบุคคลที่3คืออะไรอ่ะผมคนที่1คุณปั๊กคนที่2ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ้าว 3
เป็นอย่างนี้ก็คือเราทำประกันเหมือนเป็นหมวกครอบพื้นที่ไว้
อ่า
ช่างเข้ามาทำการก่อสร้างเกิดความเสียหายไฟไหม้
เออ เออ
ถูกไหมเป็นความเสียหายขึ้นมาเงินประกันเนี้ยจะได้นำไปจ่ายกับพื้นที่
วงเงินประกันทุนประกันเท่าไหร่อ่ะ
โห5 ล้านครับ
เขาบังคับผมนะให้ทำทุนประกันเนี่ย5 ล้านบาทในการก่อสร้างซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่มาเช่าพื้นที่อย่างผมเนี่ยต้องทำเอง
ต้องทำเองครับ
ทำเองเลยแล้วสุดท้ายแล้วก็คือจ่ายทั้งเงินประกันอาคารก่อนและต้องทำประกันภัยอีกคนที่ 3อีกมีอะไรอีกคุณปั๊ก
ใช่ ใช่ โอ้โหอันนี้ยาวเลยอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า
อ่า
ยากกว่า ยากกว่าคือ ตอนเนี้ยที่เราออกแบบใช่ไหม
อ่าครับ
อย่างคุณโบ๊ทเนี่ย เขาจะไปสรรหามาให้
อ่า
เขาจะไปตะเวนกินตามร้านนะแล้วเขาก็จะถ่ายวิดีโอมาเฮ้ยแบบนี้สวยแบบนี้ดีแบบนี้ล้ำ
อ่า อ่า
ทีนี้เราก็ให้ฝ่ายแบบอะออกแบบตามที่คุณโบ๊ทเนี่ยเขา
ครับ
ส่งมา ทีนี้ก็ต้องมาหาครับแล้ววัสดุมันคืออะไร
อ่า ต้องบอกว่า ผมอ่ะก็นักสรรหาแล้วก็ชอบไปอะไรที่มันล้ำๆต้องทันคือต้องมีคนคนหนึ่งอ่ะในองค์กรอ่ะที่ต้องทันนวัตกรรมให้ได้
อืม อืม
ผมคิดว่าถ้าคุณไม่ทันไม่ตามเทรนด์ไม่ตามนวัตกรรมเนี่ย ร้านไหนเปิดใหม่ๆเนี่ยผมไม่ได้เห่อแล้วแต่ผมมาไปเรียนรู้นวัตกรรมเขา นวัตกรรมไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีอุปกรณ์อย่างเดียวนะคุณปาร์คเรื่องของการบริการก็เป็นนวัตกรรมได้นะ
อืม อ่า
ใช่ไหมเรื่องของการทำห้องครัวก็เป็นนวัตกรรมได้
ถูกต้องครับ
เรื่องของวางระบบ POS ก็เป็นนวัตกรรมได้ ผมก็ไปเกือบทุกงานอะแต่ก่อนพาคุณปาร์คไปคุณปาร์คบอกโอ๊ยมา3 ปีหน้าเดิมๆทั้งนั้นแสดงว่านวัตกรรมยังไม่ไปไหนอันนี้ก็อย่าชะล่าใจ
อืม
ทีนี้ เมื่อกี้ที่บอกว่าอ่ะโอเคเวลาเราไปสรรหาวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยผมไปงานเนี่ยแคนตันแฟร์เป็นงานที่แบบเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราได้วัสดุตกแต่งเนี่ยผิวผนังอ่ะที่มันเป็นลายหินอ่ะสาขามีนบุรีน่ะ
อ่า
ผมที่แรกอะผมไม่ได้ไปจีนผมซื้อที่ไทยแต่ผมเทียบราคาแบบเป็น10เจ้าเลยแล้วผมให้ประกวดราคากันแล้วเราก็ประเมินวัสดุว่าวัสดุเป็นแบบนี้ราคาเท่าไหร่จนผมได้ราคาถูกสุดนะครั้งแรกอะผมซื้อไปอะแผ่น60เซนเนี่ยนะครับคูณ 1.2 อะก็คือ60เซนคูณเมตร20อะ ราคาแผ่นละ 1,500 บาท เป็นแผ่น PU โฟมซึ่งเป็นลายหิน
อืม อืม
อ่ะเขาเรียกว่าเป็นคล้าย surface อะไรวะเนี้ยเป็นลายหินสวยเลยเหมือนหินเลยถ้าไม่จับนี่คือไม่รู้เลยว่าเป็นโฟม แผ่นละ 1,500 ไปเจออีกที 1,200 ไปเจออีกที900ล่าสุดเจอ700ผมไปจีน
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
200 กว่าบาท
โอ้ โห
โอ้คุณปางดูดิเห็นไหมต้องบอกเลยว่าของพวกนี้ขนาดจัดซื้อผมเก่งๆแล้วนะเทียบราคาแล้วพอไปเจอต้นน้ำจริงแล้วรายได้ถูกกว่าดังนั้นก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นสาขา3สาขา4ผมอาจจะขออนุญาตใช้คอนเซปต์เดิมเป็นลายแบบนี้แหละเกาหลีเกาหลีนี่แหละแต่ว่าเป็นหินหิน
อืม
เราจะใช้วัสดุอันเนี้ยที่เราจะนำเข้ามาเนี่ย
อืม
ใช้ให้คุ้มค่าเพราะว่าเราเอาเข้ามามันต้องเอาเข้ามาเป็นคันรถ เนาะ
ถูกต้อง
คือเห็นไหมใช้เงิน10 ล้านให้เป็นประโยชน์ละ
อืม
ไม่ใช่ว่าเปิดไม่ได้นะเปิดได้แต่ถ้าทำให้มันพอดีอ่ะมันต้องแบบคิดเยอะๆอ่ะ
ต้องรอบรู้ต้องคุ้มที่สุดอ่ะ
ต้องเอาคุ้มที่สุดถูกปะ
ใช่
อ่ะมีอะไรอีกอ่ะวัสดุละ
มันยังไม่จบนะอันนี้คือในโหมดก่อสร้าง
อ่า
โหมดก่อสร้างแล้วการตกแต่งแล้ว
อ่า
ทีนี้จะบริการลูกค้าได้ต้องมีอะไรต้องมีของในร้าน
โอ้โหอันนี้
ยาว
ต้องบอกให้เลยว่ามันมากคุณเห็นผมตีเส้นกันไหมเนี่ยอันนี้คือโต๊ะนะที่พวกเราวางกันไว้
เนี่ยใช่โต๊ะแล้วก็ทางเดินเนี่ยเราวางแบบหมดเลย
ต้องบอกว่าผมกับคุณปาร์คเนี่ยทำกันเนี่ย มีประมาณ 4-5 คนมีน้องอีก2 คนช่วยกันทำเหงื่อแตกเต็มไปหมดเลยตีเส้นวางทีละโต๊ะเลยเพราะว่างานเกาหลีเนี่ยท่อ hood ลงมาเนี่ยมันจะยากกว่างานชาบู งานชาบูเนี่ยมึงไม่มีท่อใช่ป่ะวางโต๊ะตรงไหนก็ได้
ใช่ ใช่
ต่อเตาตรงไหนก็ได้แค่เสียบปลั๊กถึงอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะท่อต้องตรงกับโต๊ะนะครับวาง layout เก้าอี้ขยับนิดนึง ไอ้ท่อดูดไม่ตรงกับเตาดูดไม่ตรงดูดไม่เข้าอีก
ใช่
ทุกอย่างต้องเป๊ะ
ถูกต้อง
เราจึงต้องมาวางแบบกันตั้งแต่ที่มันเป็นซีเมนต์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอบๆเลยวางแบบคือวางทั้งหมดทีแรกมีทั้งหมด43โต๊ะตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่
34ไม่รวมบาร์เดี่ยวครับ
โอ้โหลดไป9โต๊ะ ผมยอมหายไป9โต๊ะเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาแล้วรู้สึกมัน grand มันมีทางเดินที่กว้างๆมันมีบาร์ตักอาหารที่แบบ เต็มที่อะอลังการใช่ป่ะ
อืม ใช่ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับบริการแบบเต็มที่ด้วยเช่นกัน
แต่ทีนี้ไอ้โต๊ะเนี่ยหาได้ยัง เนี่ยคือเรามีทั้งหมด 30-40 โต๊ะเนี่ยถ้าเราหาซัพพลายเออร์ที่ผลิตให้เราได้แบบ อย่างต่อเนื่องอะแล้วหน้าตามันเดิมๆซ้ำๆอะแล้วเราได้ราคาต้นทุนที่แบบไม่แพงจนเกินไปแล้วเราบอกว่าเอ้ยผมให้ volume คนเลย100 ชุด100 ตัวเดี๋ยวผมจะเปิดอีก4 สาขาคุณทำผมราคานี้ได้ไหมอะ เห็นไหม
วันนี้ยังไม่นับเก้าอี้นะ
เก้าอี้งาน built-in งาน built-in เนี่ยผมมีลูกน้องทำโครงหลังคาเหล็กใช่ไหมเอ้ยช่างเอาไปเหมาหน่อยทำโครงเก้าอี้ผมหน่อยเป็นโครงเหล็กเก้าอี้เราเป็นโครงเหล็กถูกป่ะ
<laughs> ใช่โครงเหล็ก
ใส่จุกยางใส่อะไรทาสี อาจจะถูกกว่าสแตนเลสแต่แข็งแรงพอๆกัน เนาะคือบางที่เขาเป็นสแตนเลสนะของเราเป็นเหล็กทาสีก็สไตล์ loft อ่ะก็ว่ากันไปแต่มันแข็งแรงก็ดูดี เหมาทำโครงเหล็กต้องไปหาช่าง built-in มาใส่ไม้ใส่อะไรอีก
ถูก
อันนี้คือต้นทุนที่ต่ำมากๆที่เราหากันมา
ที่พยายามอย่างที่บอก10 ล้านนี่ต้องใช้ให้คุ้มแบบทุกเม็ดทุกหน่วยเลยนะ
ทุกเม็ดทุกหน่วย
เออ
แม้ก็
ยังไม่จบอีกนะอันนี้แค่อันนี้ครึ่งปฐมบทอ่ะ อันนี้ยังไม่นับ
อะไร
ตู้แช่หมู
ตู้แช่หมู
สำคัญนะ
สำคัญมาก คือสาขาหนึ่งเราใช้เยอะมาก
ใช่ครับ
คือไอ้ตู้แช่เนี่ยเราก็จะมีแบบบริษัทดังๆต่างประเทศเต็มไปหมดเนาะแต่เราไปเจอบริษัทไทยบริษัทหนึ่งเฮ้ยทำไม่แพงว่ะแล้วรับประกันน่ะยาว
อืม อืม
เราก็เอาปีที่เขารับประกันน่ะสมมติว่าเขาเป็น partner เราจริงๆเอาปีรับประกันน่ะเฮ้ยใช้5 ปีคุ้มแล้วอ่ะ
อืม
ทิ้งเสียก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ผมมองงั้นเลย เออ
อันนี้คือการเก็บรักษาเดี๋ยวครับไหนจะต้องมีอุปกรณ์ครัว
ใช่ เออ
อุปกรณ์ครัวครัวก็ต้องมีท่อดูดควันนะ
อ่า
เพราะเวลาผัดใช่ไหม
อ่า
เวลาผัดก็ต้องมีดูดทอดต้องมีดูดอันไหนจะหม้อทอด
อ่า ใช่ ใช่
detail เล็กๆพวกกระทะตะหลิวเขียงเขียงต้องแยกนะทำร้านอาหารเขียงต้องแยกสีนะ
โอ้โห
หั่นหมูหั่นผักผ้าก็ต้องแยกผ้าเช็ดโต๊ะ
เออ ใช่
ผ้าอันนี้เป็นแบบเช็ดบริเวณที่มีอาหาร
เนี่ยมาจาก inner เลยเห็นไหม
โห แบบโหเต็มไปหมด
เอ้ยมันเต็มไปหมดแต่ผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณทำสาขาแรก complete สาขา2 complete อ่ะ อีกต่อไปมันคือการ copy paste เว้ย
ใช่
จริงๆคือ copy paste ในสิ่งที่มันดีๆอ่ะถูกป่ะ
เราจะเจอข้อด้อยก่อนเราจะอันนี้ด้อยเราจะหาทางที่มันดีขึ้น
อ่า
อย่างสาขานี้จะเป็นสาขาแรกที่เราจะใช้คอนโดเสิร์ฟอาหารด้วย
เอ้ยจริงป่ะ
ใช่
อ่ะนวัตกรรมใหม่เห็นไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงคอนโดมาสักพักแล้วเพราะว่ามันมี error อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วเราแก้ error นี้ได้เราจึงคิดว่าคอนโดเนี่ยถ้าเราแก้ error คอนโดตอบโจทย์เสิร์ฟไวลูกค้าได้ของไว
ถูกต้อง
ตอบโจทย์กว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ pain point ตรงนี้ยังไงนะครับหูยวันนี้มันมากเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะอยู่คุณปาร์คอีกสักสองคลิปนะ
ได้เลย
มี10 ล้านไม่ใช่ว่าจะเปิดร้านอาหารในห้างได้เลยนะ คุณอาจจะไม่จบที่10
ใช่
ล้านแน่นอนเพราะว่าสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมคำนวณแล้วว่า คุณอาจจะโดนเชือดอะถ้าคุณเป็นมือใหม่อะเช่นแค่แอร์เนี่ยก็โดนเชือดแล้ว ถ้าเปรียบเทียบไม่ดีอะโดนเชือดแน่
ใช่
เออต่างกันเป็นแสนครับยี่ห้อเดียวกันสเปคเดียวกันรุ่นเดียวกัน ต่างกันเป็นแสนเอ้ยมันแพ้ต่างกันอย่างนั้นวะเออเนี่ยโดนมาแล้ว นะครับหรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบรายการพากันรวยเนี่ยติดตามเลยคอมเมนต์เยอะๆยิ่งคอมเมนต์เยอะๆนะครับยอดดูเยอะเท่าไหร่ผมยิ่งมีกำลังใจถ่ายให้นะครับช่วงนี้ก็ถ่ายอยู่2รายการบ้านร้างสร้างรายได้กับพากันรวยนี่แหละนะครับอันนี้คืองานหลักๆของผม
อ่า
คือถ่ายกิจวัตรอะที่เราไปทำจริงๆให้ดู
อืม
นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยคุณปาร์คอย่าลืมนะบ้านคุณปาร์คด้วยนะ
ครับ
เออยินดียินดีให้บริการอ่ะ ต่อเติมบ้านทำห้องอาหารแบบนี้มูลค่าก่อสร้างตรงนี้ ประมาณผมว่าเกือบ10 ล้านอ่ะส.แสงทองทำหมดเลยนะครับยินดีถ้าไงก็อย่าลืมติดตามกันสาขา2ทำจบไปแล้ว
จบไปแล้ว
ที่มีนบุรีเนาะอันนั้นก็ส.แสงทองก็ทำจนจบแล้วนะครับก็คือว่าทำครบจบในที่เดียวส.แสงทองการช่างนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่